สร้างแบบกระโปรงเบื้องต้นให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นแบบมาตรฐานไซส์ของลูกค้าเลย จากริมกระดาษนะคะ ให้เราวัดก็ขีดได้หนึ่งไม้บรรทัดได้เลยนะคะ ก็ ขีดหนึ่งไม้บรรทัด จากริมกระดาษ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเส้นเอว เส้นเอว แล้วก็วัดต่ำจากเส้นเอวลงมา ยี่สิบเซน ยี่สิบเซน แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ขีด เส้นแบ่งครึ่งจะเป็นเส้นหน้าท้อง อันนี้เส้นหน้าท้อง ส่วนเส้นนี้เป็นเส้นสะโพก สอพสะโพก แล้วก็ความยาว ความยาวของลูกค้านะ ความยาวนี่ก็เออ วัดจากเส้นเอว วัดจากเส้นเอว แปดสิบห้า อันนี้ความยาว เจ็ด ยี่สิบ หกสิบสอง อันนี้ความยาวของตัวกระโปรงนะคะ ทีนี้ แล้วก็ เส้นกลางหลังจากกลางหลังนะคะ เราจะเก็บกลางหลังด้วย วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซน ขีด วาดไปหาเส้น สะโพกนะคะ แล้วก็ เอ่อ สะโพกลูกค้า สี่สิบ เอวตัวนี้ สามสิบสอง สะโพก สี่สิบ หารสี่นะคะ สี่สิบ สี่สิบ หารสี่ ช่างจะไม่ได้แบบ เอ่อ ชิ้นหลังลบหนึ่ง ชิ้นหน้าบวกหนึ่ง อันนี้คือไม่ได้ ไม่ได้ใช้สูตรนั้นนะคะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ แต่ว่า อันนี้ช่างไม่ได้ใช้ อ่า หารสี่ก็คือ ก็วัดจากกลางหลัง อ่า หาตำแหน่งนี้ก็ สิบ นิ้วนะคะ ทีนี้รอบเอว รอบเอวหารสี่ รอบเอวหารสี่ หารสี่ หารสี่ได้แปดนะคะ แปด แปดนิ้ว แปดนิ้วอยู่ตำแหน่งนี้ ทีนี้ บวกเกรดไปสองเซน ได้ตำแหน่งนี้ แล้วก็ ขีด วาด เชื่อมหาเส้นสะโพกนะคะ ทีนี้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งระหว่าง เนี่ย จากเส้นนี้ถึงเส้นนี้ให้เราแบ่งครึ่งนะคะ ขีดวาดตั้งฉาก วัดต่ำลง จากเส้นหน้าท้องห้าเซน อ่า เพราะเมื่อกี้เกรดเราบวกไปสองเซนนะคะ ก็วัดออกข้างละเซน ก็เป็นสองเซน แล้วก็ ตัวนี้เราใช้ขอบโค้งให้เราวัดต่ำจากเส้นเอวลงหนึ่งเส้น อ่าโอเคทีนี้ชิ้นหลัง แล้วก็ อ่า ขีดวาดตั้งฉาก ถึงชายกระโปรงเลย แล้วก็ให้เราสอบ สอบนะคะสอบปลายกระโปรงสามเซน วัดต่ำลงจากเส้นสะโพกแปดเส้นแล้วก็ ลากเส้นเชื่อมนะคะ ลากเส้นเชื่อม หา ปลายที่เราสอบ โอเคแล้วก็ทีนี้ชิ้นหลังเอ้ยทีนี้ชิ้นหน้า ชิ้นหน้า อ่า เหมือนกันเพราะช่างไม่ได้ลบลบหนึ่งบวกหนึ่งชิ้นหน้าชิ้นหลังช่างช่างทำเท่ากันนะคะก็เหมือนกันอันนี้ก็คือสิบนิ้ว สิบนิ้วก็สิบนิ้วจนถึงชายกระโปรงเลย อันนี้เป็นแบบมาตรฐานนะคะแต่ว่าก็คือทำไซส์ของลูกค้าเป็นแบบแบบเบื้องต้นเพราะว่าแบบทุกแบบต้องสร้างแบบมาจากแบบเบื้องต้นนะคะมาจากแบบมาตรฐานเอ่อและทีนี้ อ่า สามเอวสามสิบสองนิ้วก็คือหารสี่เราได้แปดนะคะ อ่าส่วนชิ้นหน้าเกล็ดเราจะบวกสามเส้น แล้วก็ ลากเส้นเชื่อมเส้นเอวถึงเส้นสะโพกนะคะ ทีนี้กลาง จากเส้นเอววัดต่ำลงมาหนึ่งเซนค่ะเพราะว่าใช้ขอบโค้ง ทีนี้ จากตำแหน่งนี้ ถึงเส้นกลางหน้านะคะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง วัดออกข้างละหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเกล็ดเมื่อกี้เราบอกไปสามก็เราทำเราทำสองเกล็ดนะคะก็ ต้องทำเกล็ดละหนึ่งจุดห้า โอเคขีดวาดตั้งฉากเลยค่ะ อ่าแล้วก็ เกล็ดนี้ก็ขีดวาดตั้งฉากเลยแต่ว่าเกล็ดตัวนี้จะสั้นกว่า เอ่อจะสั้นกว่าเกล็ดนี้หนึ่งเซนนะคะ โอเคอันนี้ก็คือ สำหรับชิ้นหน้าก็เสร็จสิ้นค่ะอ่าคือสอบ สอบปลายกระโปรงเหมือนกันสามเส้น วัดต่ำลงจากเส้นเส้นสะโพกแปดเส้น แล้วก็ลากเส้นเชื่อม ถึงปลายที่เราสอบเลย โอเคอันนี้ก็คือสำหรับชิ้นหน้าก็คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ